เดอะนัทเทพบอลสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับ channel ที่พูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอล ครบจบที่นี่ครับ ข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลดีๆ มีมาฝากเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็ใครมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ วันนี้จะเจอกับนัทครับ และโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์จัดกันแบบจุกๆแน่นอนครับ วันนี้ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ครับไล่เรียงจากโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับยังคงเข้มข้นครับ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่บุนเดสลีกาเยอรมนี 1 คู่ครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลี 1 คู่ และลาลิกาสเปนอีก 1 คู่ และก็ยังมีลีกเอิงฝรั่งเศสอีกแม่วันนี้ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับ และก็ถือว่าเป็นลีกชั้นนำของโลกทั้งนั้นเลยนะครับเจอกับนัดแบบนี้ครับ3ออเดิร์ฟร้อนๆเอามาเสิร์ฟเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้หน้าช่องครับใครตามผลงานไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับเมื่อวานนี้เข้าวินไป2ครับแยกเน้นยังไงผลประกอบการก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยอดเยี่ยมเสมอ ส่วนในบ้านจุกๆฟินๆกันเหมือนเดิมครับก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในบ้านในอาณาจักรเทพบอลของนัทด้วยครับโอ้โหผลงานในบ้านเทพบอลไม่ว่าจะเป็นของนัทนะครับ VIP Super VIP มาเหมือนเดิมนะครับของน้องเบนซ์ครับตั้งแต่รอบเย็นเลยนะครับแล้วก็ของพี่บาสเทพบอลเนี่ยตั้งแต่รอบเย็นหัวค่ำรอบดึกแม่ชุดอัลบั้มตัวเน้นมาเต็มมาครบครับบรรยากาศในบ้านครับก็เข้ามาสัมผัสกันได้เลยครับใครที่ อยากเปิดใจครับเข้ามาตามแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครแบบนี้ครับก็ง่ายๆเปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะโอเคครับวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาครับ3ออเดิร์ฟร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจะเป็นออเดิร์ฟไหนบ้างพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ ออเดิร์ฟแรกครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นเกมระหว่างโบโลญญาครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านของโตริโน่ครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างโบโลญญาค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเบียดคว้าชัยได้เป็นอย่างน้อยครับว่ากันด้วยเรื่องของผลงานหรือว่าฟอร์มครับดีด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาเอง5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาเก็บชัยชนะไป2เสมอไป3เกมและแน่นอนครับวันนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขาในบ้านเองสถิติค่อนข้างดูดีครับ3เกมแล้วในบ้านที่เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆครับส่วนทีมเยือนอย่างโตริโน่ครับโอ้โหฟอร์มดูดีเช่นเดียวกันครับย้อนกลับไปถึง7เกม กับบทภาพรวมของพวกเขาครับที่ยังไม่เคยแพ้ให้กับใครเลยแต่ว่าผลส่วนใหญ่หากเจาะลึกไปดูจริงๆ7เกมที่ไม่แพ้ให้กับใครครับเป็นการจบผลเสมอไปถึง6เกมและเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นครับและแน่นอนวันนี้โตริโน่อาจจะรับบทมาเป็นทีมเยือนและอาจจะดูเสียเปรียบเล็กน้อยแต่หากเจาะลึกไปดูสถิติทีมเยือนใน5เกมหลังสุดของพวกเขาครับก็ยังไม่แพ้กับใครเช่นเดียวกันแต่ว่าก็หนักเสมอครับไปถึง4เกมเก็บชัยได้เพียง1จาก5เกมหลังสุดในบททีมเยือนครับว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มครับสำหรับคู่นี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงสูสีกันสุดถ้าวัดกันด้วยเรื่องของฟอร์มนัดมองว่าหลายๆคนครับคิดว่าวันนี้โตริโน่บุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแต่หากเจาะลึกไปดูในเรื่องของแนวต้านครับและยังอิงจากความได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับของโบโลญญานัดมองว่าแนวต้านวันนี้ครับมันเป็นอกเป็นใจให้กับโบโลญญาครับเชื่อว่าวันนี้จะเป็นเกมแรกครับที่ หลังจาก 7 เกมที่โตริโนไม่แพ้ใครวันนี้จะบุกมาแพ้เป็นเกมแรกเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจัดไปที่โบโลญญาค่ำคืนวันนี้ครับจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเบียดเอาชนะทีมเยือนอย่างโตริโนได้จัดไปครับออเดิร์ฟแรกโบโลญญาครับ ออเดิร์ฟที่2ครับในค่ำคืนวันนี้ลุยกันต่อที่ลาลิกาสเปนได้เลยครับเป็นเกมระหว่างคิโรนาครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ครับในมุมมองส่วนตัวของนัดคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ครับวันนี้บุกมาไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับแม้วันนี้คิโรนาครับพวกเขาจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่หากเจาะลึกไปดูสถิติในบ้านยังคาดหวังกับพวกเขายากครับย้อนไปแค่5เกมหลังสุดจากทุกรายการในบ้านของพวกเขาเก็บชัยได้2และหลุดแพ้ไปถึง3เกมยิ่งเป็นผลงานโดยรวมของพวกเขาเองในช่วงหลังถือว่า drop ไปค่อนข้างเยอะครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยคิโรนาเองหลุดแพ้ไปถึง4เกมครับต้องบอกว่าเป็นโมเมนตัมที่ไม่ค่อยดีเลยสำหรับพวกเขาส่วนทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่เองครับตอนนี้ถ้าวัดกันแค่เรื่องของฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าดูดีมีภาษีกว่าเยอะพอสมควรครับเกตาเฟ่5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นเป็นเกมที่บุกไปพ่ายให้กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้แม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่เจาะลึกไปดูสถิติเกมเยือนใน5เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยในบทเกมเยือนไปได้ถึง4เกมครับและหลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียววันนี้ยังเชื่อว่าหากวัดกันด้วยเรื่องของฟอร์มครับวันนี้เกตาเฟ่บุกมาไม่แพ้แม้แนวต้านที่เปิดมาค่ำคืนวันนี้ครับจะดูเอียงๆไปที่เจ้าบ้านอย่างคิโรนาก็ตามแต่เจาะลึกไปดูเนี่ยในเงื่อนไขสุดท้ายแม่ยังเป็นแนวต้านที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ครับวันนี้นัดมองว่าเกตาเฟ่ครับบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยออเดอร์ที่2ในค่ำคืนวันนี้จัดหนักไปที่เกตาเฟ่ได้เลยครับ ออเดอร์ที่ 3 ในค่ำคืนวันนี้ครับปิดท้ายกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นเกมระหว่างแบดครับเปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างโอแชร์ในมุมมองส่วนตัวของนัดคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแบดได้เลยครับผลงานโดยรวมของทั้งคู่ครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงสูสีจริงๆครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการของทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานใกล้เคียงกันมากครับชนะ2และหลุดแพ้ไป3เกมด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าวันนี้ยังอยากวัดใจครับเกมในบ้านของแบดถ้าไม่นับเกมล่าสุดครับที่แบดเปิดบ้านพ่ายกับทางด้านของปารีสเนี่ยไป2-5 ผลงานก่อนหน้านั้นพวกเขาเก็บชัยชนะในบ้านมาถึง4เกมติดก็ถือว่าในบ้านยังค่อนข้างคาดหวังได้ครับส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านของโอแชร์เองครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการอย่างที่บอกไปผลงานใกล้เคียงกันเสียเหลือเกินแต่ว่าสุดท้ายแล้วปัญหาหลักของโอแชร์การรับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยมีปัญหาติดต่อกันมาอย่างยาวนานนี่4เกมติดแล้วครับที่ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนและแพ้มาถึง4เกมติดเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างแบดปิดประตูแพ้ไปได้เลยครับและหากถามหาผู้ชนะวันนี้ครับแบดจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเปิดบ้านอย่างน้อยที่สุดจะเบียดเอาชนะโอแชร์ได้ออเดิร์ฟที่3ในค่ำคืนวันนี้จากลีกเอิงฝรั่งเศสก็จัดไปที่เจ้าบ้านอย่างแบดได้เลยครับ3ออเดิร์ฟร้อนๆครับจัดให้แล้วส่วน signature มาตามกันต่อในอาณาจักรเทพบอลได้เลยครับรวมไปถึงชุดอัลบั้มสวยๆเจอกันในหมู่บ้านครับแล้วก็วันนี้ครับฝากไว้ด้วยสุดท้ายนี้ สปอนเซอร์ไหนครับไม่มั่นคงและก็ไม่ปลอดภัยครับนัทแนะนำให้มาอยู่สปอนเซอร์เดียวกับนัทนัทอยู่กับเขามาเกิน 10 ปี สปอนเซอร์นี้การันตีโดยผมเดอะนัทเทพบอลครับมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ